สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านค่ะ มื้อนี้ เฮามารับศิษย์ใหม่กันค่ะพี่น้อง นั่นก็คือสาวน้อยจากอำเภอเขมราฐค่ะ น้องแก้ม กิติยาพร สายรักนะคะ มื้อนี้น้องกะ พร้อมที่จะมาเรียน กับแม่กุ้งแล้วเนาะค่ะ ที่จริงแล้วน้องมีการเตรียมการตั้งแต่โดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็เพิ่งพร้อมนะคะ บ้านสายรักของเรายินดีต้อนรับน้องแก้มค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มากับคุณยายค่ะ และกับพี่สาวคนสวยของเพิ่นเนาะ ตอนนี้น้องแก้มก็กำลังเขียนเอากลอนลำอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่นี่แม่กุ้งก็จะให้เขียนทุกคนค่ะ เพราะว่าการเขียนกลอนลำ หนึ่งก็จะเฮ็ดให้เฮาได้จดจำ และก็มีคุณค่าค่ะพี่น้อง น้องเขียนเป็นที่เรียบร้อยละค่ะ ก็เป็นหน้าที่ของอีแม่ละบาดนี้ ที่ต้องตรวจตราว่าถูกต้องบ่ ลงจังหวะหม่องใด แม่ก็จะขีดไว้ให้เนาะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยค่ะพี่น้อง จะได้ ลำบ่ผิดนะคะ เวลามาลำ จะได้ลงจังหวะถูกต้อง เพราะว่าก่อนลำ มันต้องมีจังหวะ มีท่วงทำนองที่ถูกต้องค่ะ การเป็นหมอลำพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายๆค่ะ กว่าสิได้เป็นเนาะค่ะก็ต้องหัดต้องฝึก ผู้ใดมีพรสวรรค์อยู่แล้ว ก็ดีไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับคนที่บ่มีพรสวรรค์ก็ต้องแสวงหา สิ่งที่ นะคะเจ้าของบ่เคยเฮ็ด ก็ต้องได้เฮ็ดล่ะเนาะ เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ตัวของเราค่ะเฮ็ดอิหยังก็สร้าง ถ้าเฮามีใจกับมัน สู้ นะคะกะสิเฮ็ดให้เฮา ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แม่กุ้งกะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนค่ะ อยากเรียน ก็ต้องฝึก ต้องหัด ต้องสู้ ต้องขยัน เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาฟังน้องแก้มกันจ้า ว่าซุ้มเสียงของน้องจะเป็นจั่งใดกันค่ะพี่น้อง
โอเค น้องแก้มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องฝากไว้ในเด้อผู้สาวจากอำเภอเขมราฐเด้อค่ะเด้อผู้สาวหิมของ <laughs> ได้ยินข่าวว่าเป็น นักร้องแล้วก็เคยเต้นเป็นหางเครื่องมาแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นบ่คะก็คือสิแบบมีประสบการณ์มาแล้วนิดๆหน่อยๆเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแม่อยากให้น้องแก้มได้ล่ำสู่พี่น้องฟังเบิ่งจักหน้อย เอาก่อนตลาดหรือว่าก่อนที่หนู สามารถ คิดว่าเจ้าของล่ำหรือม่วนที่สุดนะคะ
ค่ะ
ให้ฟังแหน่
เอาเลยบ่ค่ะ
จ้ะ
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังยังคอยตะวันลอยจะลับเขาพระสุเมนนกน้อยเคียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นมองเห็นเช่นสีครามตาลอยคอยแฟนอยู่ต่างแดนแสนปวดหัวใจ หรือไปหลงไหลเห็นสาวใหม่หนึ่งในสยาม บุญน้อยเฝ้าคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามยามเย็นเป็นใจลอยลอย ขอบคุณค่ะ
เอาคือบอลล่ำอยู่ ตาเป็นคอย
ตาเว้นคอยเป็นสีลอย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 คอยพอกันนี่พี่นี่จากนอนสิงหนพ่อบ่นอเสียงออดอ้อก่อไผสิกันตกใจตะมันว่าแม่นไส้มาเอิญจะเดินหรือว่าจะนั่งเหมือนพี่สั่งมาสะกิดหัวใจนี่หนอคิดถึงคนเป็นเมื่ออยากเห็นจะไปหาก่ออายหลายวันแล้วยังไม่คลายไม่สลายคนลังยังคอยคนสมอยลมปากวันนี้เปรียบใส่ปากพี่บ่มีเกลียวว่าคมเปรียบดำอมจักพ้นจักยามแม่นทามหัวใจว่าคิดถึงคือเขาคนเราต้องดูทุกด้านความทรมานนั่นคือการรอคอยพี่จากน้องไปไม่ไกลตัวน้องสักหน่อยคิดบ้างนะคนหลังคอยใจดวงน้อยแทบขาดร้อนร้อน ถ้าหากจะคิดนอกใจ จะรักสาวใดคิดไว้ไม่เปลี่ยนสังหรณ์หญิงคนนั้นเขาเพ้อยามนอนเขาอาวรณ์ร้อนเราดังไฟเผาสวงห่วงบ้างนะคนคอยห่วงหลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดคำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงรักล้นสวงห่วงเขาบ้างสิ เป็นปีเป็นเดือนค่อยท่าคำสัญญายังมันคือเก่าคนอื่นทำเอานอกเหนือกว่าอายตาสายน้องบ่แลแม่นวันหนึ่ง24 ชั่วโมงบอกต้องตรงสัวยามสัวมือเห็นภายบ่คือได้เห็นเจ้าเออ เออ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 
สวดสว
ขอบคุณค่ะ
ด ค่ะน้องแก้มนะคะนั่งลงได้ลูก น้องแก้มนะคะก็ เขาเปล่งเสียงออกมาได้เต็ม เสียงดีเปล่งเสียงออกมาได้เต็มอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ายังบ่ทันได้รู้จักการใส่เสียง ย่ามผ่อนย่ามเบามีผ่อนมีเบามีหนัก แล้วก็ทำยังไงคำว่าลำเนี่ย ลำได้ กับได้ลำเด้ ลำได้กับได้ลำตอนนี้ก็คือยังได้ลำอยู่ยังเข่าบ่ทันได้ถึงคำว่าลำได้
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องฝึกกันอีกจักน้อยหนึ่ง เนาะก็ ไม่มีความว่าท้อนะคะกับ คนที่ สู้นะคะจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องแก้มให้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูพัฒนาการนะคะ
โอละนอ
อันนี้คือความเข้าใจหนูแม่นบ่
ค่ะ
เออ หนูลอง โอยังไงให้มันขึ้นแล้วก็ลงแบบ smooth กว่านี้อีกนิดนึงเท่านั้นล่ะ ตอนนี้ก็คือ ยึดหลักก็คือว่า ลมหายใจกูเบิดยามใดก็คือยามนั้นนั่นนะความหมายของน้องนะคะ
นั่นแหละจังว่าลำเป็นอยู่หั่นบ่ลำบ่เป็นหยังว่า ลำเป็นอยู่ก็ลำบ่
แต่ที่จริงแล้วการโอนี่ก็คือเฮาบ่ได้ มันบ่ได้สำคัญ นำตรงนั้นบางคนเขาคิดหลายเกินไป การใช้ลม ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะไม่ใช่สิ่งไม่สำคัญแต่ว่าเฮาสิใช้ลมจั่งใดล่ะให้มัน smooth ที่สุด แล้วก็สามารถอยู่ได้โดนที่สุด
ค่ะ
ก็คือ คนเฮา ทันหายใจแล้วมันบ่หายใจเลยนี่คือมันก็สิตายแม่นบ่แม่มันก็ต้องสูดเข้าไปแม่นบ่เฮาก็คือกันล่ะลูกมันจะหมด
ก็แม่น
ลมมันก็ต้องสูดเข้าไปเหมือนกันนี่แหละกับหลักการนะคะ โอละนอ
เรามีพักหายใจ
แม่นค่ะ
ตัวผัดบ่มีพักหายใจ
ลองเบิ่งสามเทื่อโอละนอ
โอละนอ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ
มันต่ำบ่ ถ้ามันต่ำหนูก็เพิ่มขึ้น เพิ่มคีย์ขึ้นอีกนิดนึง นะคะเข้าใจบ่บัดเข้าใจเฮาก็เฮ็ดจั่งใดล่ะให้มัน smooth กว่านี้ smooth คือ ให้เขาไม่รู้ว่าเราหายใจตรงไหนใช่ไหมความหมายเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ได้ลอยอ่ะลอยสื่อ โอละนอ แม่หายใจ 2-3 เทื่อพุ่นเด้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดให้มันแบบเชื่อมต่อกันให้มัน smooth ให้ได้มากขึ้น ให้หลายขึ้น นะคะผู้ใดใจยิ่งอ่ะ เขาก็สามารถเฮ็ดได้อยู่แล้วแต่ของเราก็เริ่มเรียนนะเราก็ต้องเอาเบื้องต้นก่อนประมาณนี้นะคะ โอเคเอาลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง มาเทื่อหน้าก็สิบ่ได้ ตัวก็สิได้เรียนโอละนอเลยเด้ ก็สิได้โอเลย
เอาเลยบ่คะ โอละนอ ม ออม ออม
เทื่อหน้า ลองไปฟังเบิ่งแล้วก็ฝึกมาเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้หนูยังอ๋อฮอฮอฮออ๋อฮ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 อมันยังเป็นก้อนให้คน
มันสิเป็น
มันฟังแล้วมันบ่ม่วนนั่นแหมมันยังหูอยู่ฮอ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  เหมือนตั้งใจมากเกินไปมันไม่ธรรมชาติ ครั้งหน้า
ฮอฮอ
เออ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ